สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สาเหตุที่บ่ได้ใส่เสื้อขึ้น หาก่อนมันมาขีดตะแลแตกใส่พี่เหมย
แขนไม่แขนมันเล็กค่ะ
แขนมันเล็กด้วยใช่ไหม อ๋อ แขนมัน แขน อ๋อ ต้องแก้นิดหน่อยค่ะ โอ้ ขี้ตะแลแตกอีหลี อ๋อ ขี้ตะแลแตกอีหลีพี่น้อง โอ้ สมพ่อแม่นได้ใส่เป็นเสื้อกล้ามขึ้นไปเด้อค่ะเด้อพี่เด้อ เสื้อตัวเต็มๆ อยู่พี่นะคะ เสื้อตัวเต็มๆ อยู่พี่ค่ะ โอ้ย สวย สวยหล่อเลย
สวยมาก
แต่ยกแขนขึ้นขี้ตะแลขาดค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเอาไว้ถึงยิบนะเนาะค่ะเนาะ
มามีแก้ได้
มามีแก้ได้ ให้แม่แตงดีกว่า <laughs> ฮ่า ไอ้หนูสายตาสั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ยาว พิมพ์คุยกันเนี่ย <laughs> พี่น้องคะ เออ นะคะ พี่น้องคะ ที่ไม่ได้ใส่เสื้อขึ้นไปนะพี่น้องนะ เสื้อขาดจักแร้นะคะ เสื้อมันขาด อุ้ย แต่ถ้าได้ใส่ขึ้นไปนี่สวยหล่อเลยนะคะนี่ โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ยนะคะ ขอบคุณบ้านนกยูนะคะ ตัดมาให้เป็นของขวัญวันเกิดนะ อุ้ย หล่อหล่อหล่อทุกคนค่ะ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ที่มอบให้แฟนๆ ทั่วประเทศไทยพร้อมกับแฟนๆ ต่างประเทศครับ ที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับหมอลำเสียงวิหคไลฟ์อลังการโชว์ในค่ำคืนนี้ เสนอเป็นไลฟ์ที่ 47 จะได้ไม่ลืมกันในรูปแบบของลอยไถเดอะมิวสิคัล มีโชว์ดีๆ งามๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งโชว์ใหม่กะหลาย ตลกเรื่องใหม่ เดอะมิวสิคัลเรื่องใหม่นะครับ แล้วก็มีเพลงใหม่ๆ มาฝากพี่ตอนน้องพร้อมนะครับ พี่น้องอย่าลืมกดลิงก์ที่ปักหมุดครับ ราคาบัตร 140 บาท ชมได้ 2 วัน 2 คืน มื้อละ 6 ชั่วโมงเต็มครับน้องยูกิครับ เบิ่งเกินคุ้มแน่นอนครับพี่น้อง เข้าไปเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกเฮานำแน่กันแล้วกันครับ ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋าลูกหลาน ตอนนี้อยู่ในกลุ่มกะรู้สึกว่าที่ 3,500 แล้ว 3,400 3,500 มันสิขึ้นเรื่อยๆ ล่ะ เพราะว่าแอดมินเฮาเฮ็ดงานอย่างหนักเลยพี่น้อง เขาแบบรัวๆ กันเลย ขอบคุณมากๆ ครับ
ขอบคุณ ขอบบุญ ว้าย
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณ